เจริญพรนักเรียนอนุบาลฝันในฝันทุกคนนะ วันนี้ก็มาเจอกันเนาะก็เว้นไปประมาณสักหนึ่งเดือนมั้งนะวนมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็เช่นกันหลวงพี่ก็ยังไม่ได้ไปที่ไหนเนาะสร้างบุญสร้างบารมีอยู่ในวัดนี่แหละยังไม่ได้ไปลงพื้นที่ตามโรงเรียนต่างๆซึ่งก็บอกว่าโรงเรียนเขาก็เปิดเทอมไปแล้วหลายโรงเรียนก็เริ่มมีการปรับนะรูปแบบการเรียนการสอนต่างๆก็เป็นว่าในช่วงนี้หลวงพี่ก็ถ้าบอกว่าเจอกับเด็กนักเรียนเนี่ยก็ไปเจอทางออนไลน์แทนเนาะโอ้ชวนน้องๆมาฟังธรรมเนี่ยมาฟังธรรมเด็กที่เคยจัดค่ายอยู่ก็ชวนเขามาฟังธรรมออนไลน์เนาะเขาก็มาฟังสักสี่ห้าคนก็ดีใจแล้วนะเออน้องๆมาเนี่ยบางคนนี่มาประจำเลยเนาะเออเราถ่ายทอดสดทาง Facebook เนาะแล้วก็มีน้องๆที่เขาเคยมาเข้าค่ายในช่วงปีก่อนๆก็มาฟังนะก็ถือว่าเป็นบรรยากาศอย่างหนึ่งนะก็ตรงนี้ก็ต้องนะเติมธรรมะให้ต่อไปเรื่อยๆเพราะยังไงเอ่ยเพราะว่าคนเราเนี่ยเขาบอกว่าอะไรนะคนเราเนี่ยจะมีชีวิตอยู่ได้ด้วยปัจจัยสี่ใช่ไหมปัจจัยสี่มีอะไรบ้างเอ่ยอาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยแล้วก็ยารักษาโรคเนาะอันนี้คือทำให้เรามีชีวิตอยู่แต่ถ้าจะมีตัวที่ห้าเนี่ยคืออะไรเอ่ยถ้าจะมีตัวที่ห้าคือธรรมะไงธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะในสี่ตัวแรกเนี่ยดูแลร่างกายอย่างเดียวใช่ไหมให้ร่างกายอยู่ได้เนาะมีเรี่ยวมีแรงทำมาหากินได้พออยู่ได้แต่ใจเนี่ยเออถ้าเกิดไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นเนี่ยเรียกได้ว่ายากเลยที่จะหาวิธีที่จะมาดูแลตรงเนี้ย